คนชอบหมีคนชอบหมีคนชอบหมีคนคนชอบหมี คนชอบหมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ตะโกนหาสรรหาแต่หีจัดมาดิจัดจัดมาดิจัดมาดิคนชอบหมีไม่เข้าใจท่านสมาชิกสรรหาแต่หีหีโผล่มาทั้งวันไม่เข้าใจกิเลสตัณหา เป็นอะไรกันเฮ้ย ไม่เว้นกันเลย คนชอบหมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งชมรมอยากจะดูแต่หีอยากจะดูแต่หีทั้งวันวันทั้งวันชอบดูแต่หีไม่เข้าใจพวกท่านเป็นยังไงวันพระใหญ่หีทั้งคืนเลยหีโผล่มาทั้งวันไม่เว้นทั้งหีเด็กๆไม่เว้นกันเลย ทั้งหีเด็กทั้งหีผู้ใหญ่เด็กหีใจผู้ใหญ่ไม่เว้นเด็กธรรมะหีใจจริงเลยดูทั้งวันชอบดูแต่หีหีคือลือหีใจบึ้มบึ้มหีบึ้มบึ้มคือหีผู้ใหญ่หีผมผมพระเจ้าผมใจหีใจใจคือหีบึ้มบึ้มหีบึ้มบึ้มหีบึ้มบึ้มมันน่ะ คนที่ไหนพวกท่านคนที่วันอะไรเกิดวันไหนเกิดปีไหนเกิดปีจอหรือปีอะไรครับผมไม่เข้าใจ